สิ่งสำคัญ
ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลชีทวน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี กรมการแพทย์ ได้จัดกิจกรรม โครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านโรคมะเร็ง รอบรู้มะเร็งกับ ยู บี ซี เอช ครั้งที่ สิบหก กันยายนเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง โดยมีนายแพทย์เฉลิมพลชัยรัตน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ร่วมด้วยนางอาภาเพ็ญธรรมนุ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยใน นายสุวิทย์ธานี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชีทวน ผู้บริหารเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี และท้องถิ่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ประชาชน ร่วมในกิจกรรมเสวนา กิจกรรมการตรวจประเมินคัดกรองความเสี่ยงโรคมะเร็ง นิทรรศการการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งต่อมลูกหมาก บริการให้คำปรึกษาด้านโรคมะเร็ง การตรวจสุขภาพ เช็คอัพ สาธิตการตรวจเต้านมด้วยตนเอง ให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเอง เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test ฟรีในสตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นมะเร็งที่พบบ่อยในคนไทย โดยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจัดเป็นโรคมะเร็งของระบบโลหิตวิทยา หรือระบบโรคเลือด มักเกิดกับเนื้อเยื่อต่อมน้ำเหลืองที่กระจายอยู่ทั่วร่างกาย เช่น บริเวณลำคอ รักแร้ ขาหนีบ ข้อพับแขน ข้อพับขา และในช่องท้อง เป็นต้น สาเหตุการเกิดโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองยังไม่ทราบแน่ชัด แต่จากข้อมูลพบว่ามีความเชื่อมโยงกับการถ่ายทอดทางพันธุกรรม การสัมผัสสารเคมีที่อาจก่อให้เกิดโรคมะเร็ง เช่น สารเคมีปราบศัตรูพืช รวมไปถึงการมีภูมิคุ้มกันในร่างกายลดลง เช่น โรคเอดส์ การปลูกถ่ายอวัยวะ โรคไขข้ออักเสบ เป็นต้น โดยทั่วไปผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่ได้รับการวินิจฉัยและรักษาตั้งแต่ระยะเริ่มแรกจะมีผลการรักษาดี มีโอกาสหายขาดจากโรค และสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในระยะเริ่มแรก ดังนั้นการหมั่นสังเกตความผิดปกติของร่างกายตนเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งนี้เดือนกันยายนของทุกปีเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ ปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรค ตลอดจนสามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้อย่างถูกต้อง โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์ ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น
ดีใจมากนะครับที่ทางท่านผอ.โรงพยาบาล มะเร็งนะครับได้มาลงพื้นที่ บ้านชีทวนนะครับเพราะถือว่าตอนนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับเพราะว่า ปกติชาวบ้านของเรานี่ก็จะไม่รู้ว่าสาเหตุที่เราเกิดโรคมะเร็งมีอะไรบ้างนะครับพอดีผมไปเดินดูเมื่อกี้นะครับก็จะมีเรื่อง มะเร็งลำไส้มะเร็งตับมะเร็ง กล่องเสียงแล้วก็มะเร็ง ปีกมดลูกนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่เราจะสามารถได้ ตรวจรู้ก่อนที่จะลุกลามไปไกลนะครับที่ทาง คณะผู้บริหารของเรานะครับได้มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับที่จะให้อสมของเรานี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมเป็นคนดูแลพี่น้องชาวตำบลชีทวนนะครับผมก็ขอขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งแล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ให้ความสำคัญและให้ความสำคัญและก็ที่ ได้ลงมาให้ความรู้กับพี่น้องชาวอสมของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชีทวนและก็ตำบลหนองโนในวันนี้นะครับขอขอบคุณครับ
ปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าการรักษาเราจะดีมากแต่ถ้าเกิดผู้ป่วยมาระยะท้ายๆเนี่ยการรักษาก็ค่อนข้างที่จะลำบากอัตราการเสียชีวิตเสียชีวิตก็ยังสูงอยู่ดีเพราะนั้นจะทำอย่างไรให้ผู้ป่วยสามารถที่จะคัดกรองตัวเองได้ นะครับเช่นสามารถที่จะคลำเต้านมแล้วก็พบลักษณะเหมือนมีก้อนก็รีบไปโรงพยาบาลนะครับจะทำอย่างไรเพื่อให้มีช่องทางที่จะเข้าถึงโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปคัดกรองโรคบางอย่างได้นะครับหรือจะคัดกรองที่บ้านหรือจะคัดกรองที่โรงพยาบาลซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญแล้วก็คงต้องเน้นองค์ความรู้ตรงนี้นะครับสู่ประชาชนซึ่งเราก็คิดว่าเครื่องมือที่สำคัญที่สุดครับก็คือพี่ๆอสม พี่ๆในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมตำบล แล้วก็ในส่วนของเครือข่ายนะครับที่จะมาสนับสนุนตรงนี้ซึ่งก็มีความสำคัญก็คือในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ซึ่งวันนี้เราก็ต้องขอบคุณทางอบต.ชีทวนที่เราให้เปิดโอกาสให้โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีมาใช้พื้นที่นะครับมาใช้พื้นที่มาสื่อสารนะครับข้อมูลทางการแพทย์ที่มีความสำคัญนะครับซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากผู้บริหารของโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีเองไม่ว่าจะเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้านโรคมะเร็งนะครับทางทีมพี่พยาบาลนะครับซึ่งตรงนี้เองก็เราก็คงจะมาให้ความรู้สื่อสารไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ทางภาคทฤษฎีภาคปฏิบัตินะครับแล้วเราก็มีการคัดกรองโรคบางโรคที่เราจะมาสาธิตแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่ๆอสมแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ก็หวังว่าโครงการนี้ก็น่าจะ ตอบโจทย์สำหรับพื้นที่ที่เราก็พยายามจะลงพูดง่ายๆก็คือลงชุมชน เพื่อให้ชุมชนตระหนักนะครับชุมชนดูแลตัวเองได้ ตรงนี้เองก็พูดง่ายๆคือว่าจะทำให้โรงพยาบาลนะครับดูแลผู้ป่วยได้ง่ายขึ้นผลลัพธ์การรักษาก็จะดีขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เน้นย้ำในส่วนของเป้าหมายในการที่เราจะต่อสู้กับโรคมะเร็งของ โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขครับผม